สวัสดีครับ LeesawStyle นะครับ วันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะครับ มาเยี่ยมเยียนน้องชายผมคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเปิดร้านกาแฟอยู่ที่แถวรังสิตนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาสายนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะด่าผมไหมเดี๋ยวไปดูกันครับเราอยู่ที่นี่ครับ นี่ร้านน้องชายผมเองฮะ Craftsman ครับ Craftsman
นัดบ่ายสามมากี่โมงมาดี
สวัสดีครับ
เอ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นัดบ่ายสามมาสี่โมงครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Craftsman ครับ
คุณนัดตอนกี่โมงครับ
อะไรนะฮะ
คุณนั้นผมผมดูผมกินกาแฟหมดไปสี่ห้าแก้ว
โอ้โห นี่มึงกินหรือมึงแดกเนี่ย มึงหิวน้ำเหรอ
หมดกาแฟไปห้าแก้วแล้วครับ
ไม่แดกน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้โหคุณนัดผมบ่ายสาม
นี่กี่โมง
นี่มาสี่โมงสี่โมงยี่สิบ
รถเลี้ยวผิดด้วยหลงมายุ่น
หลงไปไหน
อ้อมเลยเลี้ยวเข้าตรงวิวไอ้นี่ใช่รังสิตใช่
ตรงไหน
ที่นั้นเลี้ยวเข้าซอยมาที่เข้ามอรังสิตธรรมดา
เอ่อก็หน้าเมืองเอกไง
กูเลยไปข้างหลังนู่น
เลยข้างหลังอีก
อ้อมไปปทุม <laughs> เลี้ยวผิดเลี้ยวผิดเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน
เพื่อ โอ้ตายเอากาแฟอะไรเอากาแฟอะไร
นี่นี่อันนี้คือบรรยากาศร้านของน้องโน่นะครับน้องโน่นี
เอากาแฟอะไรกาแฟอะไร เอากาแฟอะไร
่ เดี๋ยวจะแป๊บเดียวจะเลิกเล่นบอลแล้วนะฮะ ไม่เล่นแล้วฟุตบอลทำธุรกิจอย่างเดียว อะไรนะ
เอากาแฟอะไรครับ
มีอะไรแนะนำฮะ
เอ่อมีทุกอย่าง
ผมไม่เอากาแฟแบบใส่นมฮะวันนี้
เอาเอากาแฟไม่ใส่นม
<laughs> อะไรวะ
เอากาแฟไม่ใส่นม
อเมริกาโน่ครับ อเมริกาโน่ครับ
อเมริกาโน่ หวานไหมหวานหวานน้อยหวานน้อย
หวานนิดเดียวนิดนึง
หวานน้อยหวานน้อย
เออไหนก็มาแล้วเราก็กินเบียร์กันหน่อยดีกว่าว้ายไม่ได้
โอ้ไม่ได้ ห้ามนะวันนี้
อันนี้แนะนำร้านหน่อยพี่โน่
เนี่ยมันร้านนี้อยู่ที่อ่าหน้ามอรังสิตนะครับตรงเมืองเอก
ครับ
เป็นร้าน Craftsman ครับช่วงนี้ก็ขายกาแฟได้อย่างเดียวครับผมส่วนเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นน่าจะเป็นแบบ take away อย่างเดียวฮะ
อ่า กินในร้านไม่ได้
take away กลับไปกินที่บ้านนั่งทานที่ร้านไม่ได้
ตามกฎระเบียบของ
สคบครับของรัฐบาลประกาศแล้วกันครับ
อ่า ครับผม
ครับผมก็จะเน้นกลับอะไรเงี้ยครับเน้นซื้อกลับ
อาหารนี่ไหมอาหารนี่ไหมอาหาร
อาหารช่วงนี้หยุดเหมือนกันครับเพราะว่าไม่นั่งทานที่ร้านไม่ได้ก็เลยก็ต้องก็ต้องแบบเบรกไว้ก่อน
อ่า แล้วไม่มีคนมาเทคเอาท์เหรอ
ก็มันส่วนมากก็ไม่มีคน take away ครับเขาจะมานั่งซื้อกาแฟแล้วก็กลับบ้านเฉยๆครับอ่า
อ๋อแต่ก็ก็ยังดีนะที่ว่ายังสามารถซื้อกาแฟกลับได้อะไรเงี้ย
เบียร์ก็ ซื้อกลับได้ครับแต่ว่าถามว่าหายไปไหมยอดก็หายไปจากแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับก็มีผลกระทบแหละ
ครับผม อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถือว่ายอดจากเดิมลดลงไปเยอะไหมฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่กูถามเป็นพิธีกรเลยเหี้ย
วิธีการแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่นี่นะ
เจ็ดแปดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
หายไม่หายก็แปดสิบอ่ะ
โอ้โห อะไรวะ
แล้วคุณนัดใครไว้บ้างเนี่ย
ไม่ได้นัดเลย
อ้าวแล้ว
จักรพันธ์ผมติดต่อเขาไม่ได้เลยเนี่ย
ติดต่อไม่ได้หาอะไรไรขายรองเท้าอยู่
ก็นั่นมันยังไม่เสร็จไงแสดงว่า มงคลเมื่อกี้ผมติดต่อไปก็เรียนเรียนออนไลน์อยู่เรียนออนไลน์
อ่า เรียนออนไลน์อยู่
รู้เรียนอะไรของมัน
แล้วแดกโน่อะแดกโน่
แดกโน่นี่มีประชุมที่สยามกีฬา
อ๋อก็เลยไม่ได้มาอะไร
จริงๆวันนี้ตัวที่เด็ดของเราคือดันโยเซียก้าครับ
อ่า
ว่าจะให้มาถล่มไอโน่ที่ร้านซะหน่อย
แล้วจะมาไหม
ไม่น่าจะทันละดูทรงแล้ว
ไม่น่าจะทันแล้วใช่ไหม
ไอ้ห่ามาถึงปุ๊บฝนตกเลยครับตอนนี้
ก็นัดไว้
นี่บรรยากาศด้านนอกครับ ตอนแรกฝนไม่ตกนะผมมาตกเลย
นัดไว้แม่ง
อา
ตั้งแต่บ่ายสามโม่งอ่ะ
อ่า บรรยากาศดูโอเคฮะโอเค
ไปคุยกับน้องๆก็ได้นะ
แล้วกิจการของเราที่เราจะเปิดเพิ่มที่สาขาสุขุมวิทนี่มันยังไงฮะ
สุขุมวิท
คือผมกับโน่คุยกันว่า
<laughs>
เอ้ยถ้ามึงเปิดอีกอ่ะ เดี๋ยวไม่แน่นะ
เอา
เออ กูอยากทำร้านกาแฟเหมือนกัน
เออ
กูอาจจะไปร่วมด้วยก็ได้
เออ
เออ
ดูสภาพตอนนี้ดิ
เป็นไงฮะ
<laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง
เปิดที่อะไรกันตอนนี้ก็ชิบหายกันหมด
ชิบหายหมด
อันนี้บรรยากาศ พาไปดูบรรยากาศ พาไปดูบรรยากาศ อ่า บรรยากาศดีนะครับ ใช้ได้ นี่คือต้นอะไรฮะเนี่ย ลูกอะไรวะเนี่ย
อันนี้ลูกลูกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส้มโอ ส้มโอ
ส้มโอส้มโอ
เออเออ
อันนี้คือแม่งอยู่ตั้งแต่แรกตอนแรกเป็นป่าหมดเลยนะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นป่าแล้วก็น้องเอ่อเพื่อนเพื่อนที่เป็นอันนี้เขาเป็นสถาปนิกอยู่แล้วไง
อ่า
คนที่เป็นอ่าเนี่ยเขาเป็นอ่าเขาเป็นสถาปนิกอยู่แล้ว
หุ้นส่วน นี่นี่ส้มโอเป็นลูกเลย
เขาเหลือเลยเหลือแต่ต้นต้นไม้ไว้
ใครอยู่แถวรังสิตก็มาครับแมนแล้วก็
ก็ดูแล้วดูแล้วกัน
มาขโมยได้นะ
คือคือตอนนี้ขายอะไรไม่ได้จะปลูกต้นไม้ขายกันแล้ว
<laughs> นี่จะขายต้นไม้เหรอ
<laughs> จะขายต้นไม้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไม้ดัดไม้ดัด
ไม้ดัดเหรอ
เพื่อนทำเพื่อนทำ
ยอด นี่ก็บรรยากาศนะ
เพื่อนทำไม้ดัด
ถ้าสมมติบรรยากาศจริงๆ ถ้าตอนเปิดได้จริงๆเนี่ย
โอ้โห
ว่าดีเลยนะ
สุดบอกเลยสุด
ร้านนี้ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ
อ่าผู้หญิง
<laughs> เฮียเฮียจริงๆ
โดยเฉพาะผู้หญิง
โอ้นี่นี่นี่
ไม่ใช่กาแฟนะโดยเฉพาะผู้หญิง
เนี่ยพูดถึงบรรยากาศดีนะฮะ หน้าร้านเป็นแบบนี้ อ่า นี่อยู่ นี่ตอนนี้เขาเรียกอะไร เมืองเอกเหรอ
เมืองเอกเมืองเอกในเมืองเอกตรงไปนิดนึงก็จะเป็นมอรังสิตตรงนี้
เมืองเอก ตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นมอรังสิต
มอรังสิตใช่
อ่า เออเออดีดีแถวนี้ก็เป็นแบบว่าดูเป็นเหมือนเมืองอีกเมืองนึงอ่ะ
ไปทางวิภา ถูกต้องประมาณเมืองเมืองทองอารมณ์เมืองทองเลย
ที่ผมผ่านมา ผมผ่านมาตรงนี้เมื่อกี้ โอ้โหแบบบ้านหลังใหญ่ๆงั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่เป็น feel แบบเมืองทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ take away take away นี่เขาประชดนะ นี่เขาทำร้านนี้เขาทำประชด เอ่อ ทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะ <laughs> take away take away ผมอะชอบสไตล์ร้านแบบนี้นะ
เพราะเพื่อนเพื่อนผมดีไซน์เก่ง
อันนี้ อันนี้มันเหมือนประมาณแบบว่าเป็น loft industrial อะไรเงี้ยฮะเป็นเหล็กเหล็กอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้ดีไซน์ตอนแรกไม่มีแอร์นะกะว่าแบบ
เออเป็นไม้ไม้ outdoor เลยโล่งๆ
คือเอาดอลงโลกแต่ที่ไหนได้แม่งร้อน
นี่
ร้อนแล้วก็ต้องติดแอร์เพิ่ม
นี่นี่โอ้โห ดูทีวีมีฟุตบอลเนี่ย ช่วงนี้มีบอลนี่ดูบอลได้นะ
อ่าช่วงบอลยูโรดูที่นี่เลย
เออนี่
บอลยูโรเมื่อกี้ ไม่นะ
นี่นี่นี่เครื่องกาแฟนี่เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรอ่าเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อกอล์ฟครับเขาเขาเป็นคนดูแลเรื่องกาแฟอะไร
เอ้ย เอ้ยคุณสปอนเซอร์ต้องเข้ารายการผมวะเนี่ย
เออต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs> Craftsman Craftsman นะฮะ สุดยอด สุดยอด ก็มาเยี่ยมมาเยียนกัน
สวัสดีครับ
ของวางเต็มเหมือนคนมาเยอะเลยนะ
ไม่มีมีแต่ของพนักงาน
<laughs>
แล้วของน้องอันนี้กาแฟกาแฟกาแฟ
นี่
นั่งก่อน
เท่เท่เท่อะไรนั่งนั่งเอ้ยกาแฟผมแล้วเหรอโอ้ขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่พื้นเป็นแบบว่าอะไรนะ
พื้นแบบ
หินกรวดหินกรวด
ตอนแรกมันเป็นปูนนะ แต่เอาหินมาใส่
เออมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง
แค่ไปแบบนึง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คือตอนแรกก็ที่ติดแอร์แล้วก็ตอนแรกว่าจะทำพื้นแต่ว่า โควิดล็อกดาวน์ไปแล้ว
ก็ไม่ได้ทำ
ก็เลยไม่ได้ทำพื้น คือตอนแรกเป็นดีไซน์ที่แบบไม่มีแอร์ใช่ไหมอ่ะพอเรามีแอร์เสร็จปุ๊บอ่ะเราต้องเปลี่ยนพื้น
อ่า อ่า
พอเปลี่ยนเป็นพื้นปูนแล้วทีเนี้ยเงินหมดพอดี
พื้นปูนปกติ
ติดแอร์ไปเงินหมด
เงินหมดเลย
เงินหมดแล้ว
แอร์นี่ ไม่ใช่แอร์ปกตินี่ถ้าถ้าแบบเนี้ยอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
แอร์ เป็นแอร์ที่แบบสำหรับแบบไอ้เนี่ยสำหรับในร้านที่แบบใหญ่ๆเป็นโดมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ขนาดเงินจะทำม่านก็ยังหมดแล้วก็เลยแบบ
เออ อะไรมากเลย
ม่านแบบเป็นแบบ
อ๋อปิดให้บังแสงเงี้ยเหรอเอ้ยไม่ต้องปิดหรอกอย่างเงี้ยดีแล้ว
ปิดอ่าบางแสง ก็แบบก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำ
โอเคนี่ครับอเมริกาโน่ กาแฟไม่ใส่นมอุ้ยนี
ไม่ใส่นมไม่ใส่
่ มากินกาแฟก่อน เซียโน่ครับ ขอบคุณมากที่ให้มาเยี่ยมร้านวันนี้
ครับผม
มีอะไรจะฝากแฟนๆ LeesawStyle ไหมฮะ
ก็ฝากแฟนๆ LeesawStyle ด้วยนะครับบอกฝากร้าน Craftsman ที่นี่นะฮะ
ครับ
เป็นอยู่ในเมืองเอกอยู่ตรงมอรังสิต
อ่า
ก็สามารถมากินกาแฟเลือกซื้อกาแฟกันได้ครับ
ครับ
ก็มีหลากหลายเมนูแล้วก็ส่วนเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ก็เราก็มีจำหน่ายครับตอนนี้ก็เป็น take away เดียวก็มีเหมือนกันฮะ
อ่า ครับ
ก็สามารถฝากมาอุดหนุน
ครับ
ฝากมาช่วยช่วยเป็นกำลังใจในการซื้อให้พวกเราแล้วกันเพื่อคนอยู่รอดในสถานการณ์อย่างนี้
<laughs> โอเค โอเค
ก็ดีกว่าเสียดายบรรยากาศดีๆร้านอย่างนี้เสียอ่าสงอ่าให้กำลังใจน้องๆพนักงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับผม
ก็ฝากร้านด้วยนะครับผม
ได้มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นอ่าเป็นอ่า Facebook แล้วก็ ไอ จี ครับมันก็ขึ้นชื่อตามนี้แหละครับเป็น Craftsman นะฮะ
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดู
Craftsman รังสิตนะครับผม
Craftsman นี้นะฮะรังสิต
ครับผมก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ
โอเค ครับผมขอบคุณเสียโน่ครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับ LeesawStyle วันนี้นะครับก็มาหาเสียโน่นะครับณัฐพลสุขชัยนะฮะมาที่ร้าน Craftsman ของเขานะครับสาขารังสิตนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมก็ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LeesawStyle นะครับกดกระดิ่งไว้นะฮะถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ได้เลยนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ